สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อี พี สอง นะครับ กับการสร้างหุนยนต์ สัตว์เลี้ยงนะฮะ โดยสรุปนะครับ อี พี หนึ่ง เนี่ย ผมทำการปริ้นหุนยนต์ตัวนี้ออกมานะครับ ด้วยการ upscale ขึ้นเป็น สองจุดห้า เท่า ทีนี้เพื่อนๆอาจจะนึกภาพไม่ออกว่า สองจุดห้า เท่ามันใหญ่ขนาดไหน เล็กจิ๋วเดียว สำหรับ อี พี สอง นะครับ เราจะมาทำให้หุ่นของเราเนี่ยเคลื่อนที่ได้กันนะ เดินหน้าถอยหลัง อ่ะก่อนอื่นนะครับ ก่อนอื่นนะมาดูมอเตอร์ไซส์ปกติก่อน นี่นะครับ มอเตอร์ เอ็น สองศูนย์ นะครับ ถ้าเราปริ้นออกมาตามที่เขากำหนดนะฮะ เราสามารถใช้มอเตอร์ตัวนี้ ซึ่งจะใช้ทั้งหมด สอง ตัวนะครับ ตัวหนึ่งสลับการเคลื่อนที่ เดินหน้าถอยหลัง อีกตัวหนึ่งสลับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา แต่ตัวที่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยมันต้องมี encoder ด้วยนะ เนื่องจากว่าเราทำการขยายขนาดนะครับ หุ่นขึ้นมาใหญ่มากนะ เราจึงต้องทำการ up scale มอเตอร์ด้วยนะครับ ซึ่งผมใช้มอเตอร์ตัวนี้แทนนะครับ เป็นตัว แซด จี เอ สามสิบเจ็ด อาร์ จี จำนวน สองร้อย รอบนะครับ อาร์ พี เอ็ม ที่ สองร้อย รอบ พร้อมกับ ออกแบบตัวมอเตอร์เมาส์ใหม่นะครับ เป็นอย่างนี้นะครับนะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาประกอบส่วนนี้กันนะครับ สำหรับการใส่เฟืองสองตัวนี้นะครับ จะ ต้องให้รูตรงกันนะครับ เพื่อนๆสังเกตตรงรูนะ ต้องให้มันตรงกันนะครับ โอเค พร้อมหรือยังครับ ลองเลยนะ โอเคนะ